บทเรียนราคาแพงของนโยบายประชานิยมแบบสุดกู่ของเวเนซุเอลานั้น เป็นกรณีศึกษาที่เป็นที่ประจักษ์ของทั้งโลก เราจะเรียนรู้อะไรได้บ้างจากบทเรียนดังกล่าว เพื่อจะได้เปลี่ยนใหม่และไปต่อ โดยนำมาช่วยปรับปรุงแก้ไขนโยบายเศรษฐกิจไทย เพื่อให้ได้ทางเลือกใหม่ที่ดีกว่าสำหรับการเลือกตั้ง 69 นี้อย่างไรบ้างนั้น เราจะมาดูรายละเอียดกันใน EP ที่ 18 นี้ค่ะ
เคยสงสัยกันไหมครับว่า นโยบายเศรษฐกิจที่ตั้งใจจะช่วยคนจนเนี่ย สุดท้ายแล้วทำไมมันถึงกลับกลายเป็นตัวสร้างวิกฤตที่เลวร้ายที่สุดขึ้นมาซะเอง วันนี้แหละครับ เราจะมาถอดรหัสสถาปัตยกรรมที่นำไปสู่การล่มสลาย โดยมีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆ อย่างเวเนซุเอลาเป็นบทเรียนสำคัญเลยครับ เอาละครับคำถามสำคัญเลยที่อยู่ใจกลางเรื่องทั้งหมดก็คือ นโยบายที่ออกมาด้วยความตั้งใจที่ดีมากๆ ทำไมมันถึงพาประเทศดิ่งลงเหวไปสู่ความพินาศทางเศรษฐกิจได้ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบเรื่องนี้กัน โอเคครับ นี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ เราจะเริ่มจากภาพใหญ่ ๆ ก่อน แล้วไปเจาะลึกกรณีศึกษาจริงกันเลย จากนั้นจะมาวิเคราะห์จุดอ่อนสำคัญ 3 ข้อของนโยบาย แล้วปิดท้ายด้วยการมองหาทางออกที่ยั่งยืนค่ะผม เอาละครับ ลองนึกภาพตามกันแบบนี้นะครับ ว่าเศรษฐกิจของประเทศเนี่ย มันก็เหมือนกับการสร้างตึกสูงๆสักตึกหนึ่งเลย โครงสร้างของตึกก็คือนโยบายต่างๆ ที่รัฐบาลออกแบบขึ้นมา ทีนี้ถ้าพิมพ์เขียวมันผิดตั้งแต่แรก ต่อให้เราสร้างตึกไปสูงแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายมันก็มีสิทธิ์พังครืนลงมาได้ทั้งหมดเลย และเพื่อให้เห็นภาพของตึกที่ว่าเนี่ยมันพังลงมาได้ยังไง เราจะไปดูตัวอย่างที่เรียกได้ว่าชัดเจนที่สุดในยุคของเราเลยครับ นั่นก็คือการล่มสลายทางเศรษฐกิจของประเทศเวเนซุเอลา คำสำคัญของเรื่องนี้เลยนะครับ คือคำว่าประชานิยมมหภาค หรือ macroeconomic populism เอ๊ะถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ นะครับ มันก็คือยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจที่เหมือนกับการรูดบัตรเครดิตซื้อความนิยมในระยะสั้นไปก่อนเลย โดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าไอ้หนี้ก้อนโตที่ตามมาในอนาคตเนี่ยมันจะมหาศาลแค่ไหน แล้วพอเรามาดูตัวเลขจริง ๆ นะครับ โอ้โห สไลด์นี้มันบอกเล่าเรื่องราวการล่มสลายได้ชัดเจนสุด ๆ เลย ลองดูสิครับ GDP เนี่ยหดตัวไปกว่า 75%คือเหมือนเศรษฐกิจของประเทศมันหายวับไปเลย 3 ใน 4 ส่วน และดูอัตราเงินเฟ้อสิครับ เคยพุ่งไปถึง 130,000%แต่ที่มันน่าเศร้าที่สุดเลยก็คือ อัตราคนจนที่พุ่งจาก 33%ไปเป็น 96%คือเรียกได้ว่าแทบจะทั้งประเทศเลย ไอ้ตัวเลขเงินเฟ้อ 130,000%เนี่ย เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ มันหมายความว่าราคาสินค้ามันเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าเกือบจะทุกวันเลยนะครับ เงินออมที่มีอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเก็บมานานแค่ไหนก็คือกลายเป็นศูนย์ได้ในพริบตาเลย และนี่แหละครับ คือภาพที่สะท้อนต้นทุนที่ผู้คนต้องจ่าย มันชัดเจนที่สุดแล้ว ประชากรมากกว่า 96%ตกอยู่ในความยากจน ลองนึกดูสิครับ จากเดิมที่เคยอยู่ที่ 33%มันคือวิกฤตด้านมนุษยธรรมเลยนะ แล้วอะไรคือหัวใจของปัญหาทั้งหมด ก็คือตรงนี้แหละครับ พอรัฐบาลให้สวัสดิการต่างๆ จนมันกลายเป็นสิ่งที่คนคาดหวังว่าจะต้องได้ตลอดไป มันก็ไม่ต่างอะไรกับการวางระเบิดเวลาเอาไว้เลยครับ พอรายได้หลักของประเทศ อย่างในกรณีนี้คือราคาน้ำมัน มันดิ่งลงเหวปุ๊บ ระเบิดลูกนี้ก็ทำงานทันทีเลยครับ แล้วก็พาทุกอย่างเข้าสู่วงจรอุบาท เป็นหนี้พิมพ์เงินเพิ่ม วนไปไม่รู้จบ ทีนี้เรามาดูกันที่กับดักข้อแรกกันเลยนะครับว่านโยบายแบบนี้เนี่ยมันมักจะไปติดกับดักอะไรคำตอบก็คือ กับดักการบริโภคครับ หรือการเน้นใช้จ่ายระยะสั้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเอง ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ เราต้องแยกให้ออกระหว่างการให้เงินเพื่อเอาไปใช้จ่าย กับการลงทุนเพื่อสร้างอนาคต คือแบบแรกเนี่ยมันเหมือนกับการเทน้ำลงไปในถังที่มันรั่วครับ พอเงินหมดทุกอย่างก็จบ แต่แบบหลังเนี่ยมันคือการปลูกต้นไม้ครับ ที่มันจะค่อยๆเติบโตแล้วก็ให้ผลผลิตกับเราได้ในระยะยาว อย่างในกรณีของนโยบายคนละครึ่ง plus นะครับ แม้ว่าเป้าหมายหลักคืออยากจะยกระดับทักษะให้ธุรกิจเล็ก ๆ แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันกลับจำกัดอยู่แค่การปรับตัวมาใช้วิธีจ่ายเงินแบบใหม่แค่นั้นเอง มันไม่ได้การอัปเกรดความสามารถในการแข่งขันจริง ๆ เลย คือพูดง่ายๆก็คือเราสอนให้เขาใช้เครื่องมือใหม่เป็น แต่เราไม่ได้ให้เครื่องมือที่ดีกว่าเดิมกับเขาเลยค่ะ และนี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่า ต้นทุนค่าเสียโอกาสที่มหาศาลมากๆ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้ไปกับการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบชั่วคราวเนี่ย มันคือเงินก้อนเดียวกันกับที่เราไม่สามารถเอาไปลงทุนเพื่อการศึกษา เพื่อสร้างนวัตกรรม หรือเพื่อพาประเทศให้หลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางได้ มันคือการเลือกทางใดทางหนึ่งครับ เอาล่ะครับ มาดูกับดักข้อที่ 2 กันต่อเลย คราวนี้นโยบายจะเข้าไปยุ่งกับกลไกตลาดโดยตรงเลยครับ ซึ่งมันสามารถสร้างแรงจูงใจที่ทรงพลังมากๆ แต่ในขณะเดียวกันก็อันตรายมากๆ เช่นกัน ก่อนจะไปดูตัวนโยบายนะครับ มีอีกคำหนึ่งที่สำคัญมากที่ต้องเข้าใจกันก่อน ก็คือคำว่า ภาวะภัยทางศีลธรรม หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า moral hazard มันคือสถานการณ์ที่พอเราไปปกป้องใครบางคนจากความเสี่ยงปุ๊บ มันกลับทำให้เขากล้าเสี่ยงมากขึ้นซะงั้น นึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนเราบอกเพื่อนว่า เฮ้ย ขับรถเร็วแค่ไหนก็ได้เลยนะเพื่อน เดี๋ยวถ้าโดนใบสั่งฉันจ่ายค่าปรับให้เอง เป็นไงครับ เพื่อนคนนั้นก็อาจจะเหยียบคันเร่งจนมิดเลยใช่ไหมล่ะครับ พอเราเอาแนวคิด moral hazard มาจับกับนโยบายประกันกำไรให้เกษตรกร มันก็จะเกิดเป็นวงจรอุปบาทแบบนี้เลยครับ เริ่มจากรัฐบาลการันตีกำไร เกษตรกรก็เลยไม่มีแรงจูงใจจะลดต้นทุนหรือพัฒนาคุณภาพ ก็เร่งผลิตกันสุดตัวเลยทีนี้ ผลก็คือของล้นตลาด ราคาตก สุดท้ายภาระทั้งหมดก็กลับมาตกที่รัฐบาลที่ต้องจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างบานปลายจนคุมไม่อยู่ คล้ายๆ กับกรณีภูเขาเนยที่เคยเกิดขึ้นในยุโรปเลยครับ มาถึงกับดักข้อที่ 3 แล้วครับ ข้อนี้จะพาไปดูว่า นโยบายที่ดูดีอย่างภาษีที่ดินเนี่ย มันสามารถส่งผลย้อนกลับ หรือที่เรียกว่า backfire จนไปทำร้ายคนกลุ่มที่ตั้งใจจะช่วยเหลือได้ยังไง เรามาเริ่มกันด้วยปริศนาที่หลายคนในเมืองไทย อาจจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างนะครับ คือทำไมเจ้าของที่ดินถึงยอมปลูกกล้วยบนที่ดินที่แบบราคาแพงมหาศาลใจกลางเมืองคำตอบก็คือ เพื่อเลี่ยงภาษีที่ดินรกร้างที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นั่นเองครับ ในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขามีคำอธิบายเรื่องนี้เรียกว่า ทฤษฎีสิทธิเลือกจริง หรือ Real Options Theory คือแนวคิดนี้เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยการไม่ทำอะไรเลย อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดก็ได้นะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เรามีที่ดินแปลงสวยอยู่แปลงหนึ่ง เราจะรีบสร้างอพาร์ตเมนต์วันนี้เลยก็ได้ หรือจะรออีก 5 ปีเพื่อสร้างโรงแรมหรู ตอนที่รถไฟฟ้าสายใหม่ตัดผ่านมาพอดีก็ได้ การรอเนี่ยแหละครับ คือการเก็บสิทธิ์ที่จะเลือกโครงการที่ดีที่สุดในอนาคต การไปบังคับให้เขาพัฒนาที่ดินก่อนเวลาอันควร มันก็ไม่ต่างอะไรกับการบังคับให้เราฉีกตั๋วลอตเตอรี่ทิ้ง ก่อนวันหวยออกนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ นโยบายนี้เนี่ยมันดันไปสร้างกับดักที่ทำให้เจ้าของที่ดินรายย่อย หรือคนชั้นกลางที่ไม่มีเงินทุนมาทำฟาร์มหลอกๆเนี่ยถูกบีบให้ต้องขายที่ดินในราคาถูกๆ แล้วใครล่ะครับที่มาซื้อ ก็คือบริษัทใหญ่ ๆ ที่เขาสามารถหาทางเลี่ยงภาษีได้สบายๆ ผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้ มันก็เลยกลายเป็นว่า ที่ดินยิ่งกระจุกตัวอยู่ในมือคนรวยมากขึ้น สวนทางกับเจตนาของนโยบายโดยสิ้นเชิงเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราวิเคราะห์กับดักทั้ง 3 ข้อไปแล้ว คราวนี้เราลองมาเปลี่ยนมุมมอง มาดูทางออกที่สร้างสรรค์ ที่เน้นการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนในระยะยาวกันบ้างดีกว่าครับ แล้วทางออกที่ยั่งยืนมันคืออะไรล่ะ จริง ๆ หัวใจสำคัญมันก็เหมือนกับการดูแลต้นไม้นั่นแหละครับ คือแทนที่เราจะแค่คอยเด็ดผลไม้ไปแจกให้คนอื่นกิน ซึ่งเดี๋ยวก็หมด เราควรจะหันมาบำรุงที่รากของต้นไม้ให้แข็งแรง ซึ่งก็คือการลงทุนในทักษะ ในความสามารถและในนวัตกรรม เพื่อให้ผู้คนสามารถยืนหยัดและเติบโตได้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริงครับ เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วนะครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองเลย เปลี่ยนวิธีคิดต่อวัตถุประสงค์ของการสนับสนุนจากภาครัฐ จากการเป็นแค่ตาข่ายรองรับไม่ให้คนล้ม ไปสู่การเป็นสปริงบอร์ดที่ช่วยส่งให้พวกเขากระโดดไปสู่โอกาสที่สูงขึ้นในชีวิต และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้ได้คิดกันนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นนโยบายเศรษฐกิจแบบไหนก็ตาม ลองถามคำถามนี้ดูครับว่า สิ่งที่กำลังทำอยู่นั้น มันกำลังสร้างบันไดแห่งโอกาสที่จะทำให้คนปีนขึ้นไปด้วยตัวเอง หรือมันกำลังสร้างกรงแห่งการพึ่งพิง ที่ทำให้พวกเขาต้องรอคอยความช่วยเหลือไปตลอดกาล